และในคลิปนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Go Castle กันเช่นเคย และตามที่บอกไว้ในคลิปที่แล้ว ว่าเราจะมา นี่ ทำให้ธงนี้กลายเป็นเมืองของเราให้ได้ ตอนนี้ก็เป็นเมืองทั้งหมดที่เก็บมาได้แล้วแหละ แล้วก็มีโลกนรกอีก โลกนรกไหนอ๋อมีสองเมือง ตอนนี้เป็นโลก อันนี้ก็มีประมาณ แค่สองอัน ส่วนใหญ่จะเล่นโลกนี้มากนะ เราก็ไปลุยกันเลย รอดไหมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆต้อง ถ้ารอดก็ไป อันอื่นต่อ เฮ้ย เฮ้ย มีโอกาสชนะอยู่ เฮ้ย นี่คือสิ่งแปลกใหม่ จอบ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ นี่คืออะไรวะ อะไรที่มันถือกันอะ เนี่ย ที่มันถือแหลมๆกันอะมันคืออะไรวะลืมไปละ แพ้แน่เลย โอ้ อีกแล้ว ป้อมเรายังแข็งแกร่งไม่พออีกเหรอ เลเวลร้อยสามสิบแล้วนะ เอาไป เอาไป เอาเงินไม่พออีก อาเชื่อไป เอาเงินหมดอีก ร้อยแปดสิบไป เป็น skill แบบใหม่ กดผิด เฮ้ย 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 ไม่ใช่แล้ว มาอย่างนี้ มาอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เกมนี้เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย เอช พี ห้าร้อยหกสิบ สี่ร้อยเก้าเก้า ไม่ได้แล้ว ต่อเลย ชอบกด skill ผิด ชอบแบบไปกดอันเนี้ย แทนในตัวน้ำแข็งตรงนี้นักเวท เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมากันเต็ม มันมากันเยอะไปไหน โอ้ เอช พี พันห้าเอ้ย ไม่ใช่ละ เป็นลอสไหน ขออัพอันนี้ก่อนแล้วกัน อัพอะไรดีวะ โล่กับเงินก็เต็มแล้ว อันนี้แล้วกัน สองอันก็ไม่รู้จะทำไงนะ ไอเทมเราควรเปลี่ยนไปใส่อย่างอื่นบ้างมีอะไรใส่ได้บ้างเนี่ย ไม่ได้ จริงๆคืออยากซื้อดาบอันนี้มากเลย ใส่ไม่ได้อีกใส่ไม่ได้อีก เฮ้ยใส่ได้เหรอ อ๋ออันนี้ใส่ได้ คืออะไร สตรองอะไรเนี่ย อะไรอะบวก damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรอ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าอ่านถูกหรือเปล่า เฮ้ย แต่เราต้องเราเกือบลืมอะไรไปอย่างนึง ต้องเอาปืนระเบิดไปด้วย ต้องเอาปืนระเบิดไป ตีป้อม แล้วก็ลืมไปเลยว่าต้องมีปืนระเบิดถึงจะไอ้นี่ โอ้ ตีให้หมด เออแพ้อีกแล้ว โอเคเราก็ โอ้ ไปต่อเลย อืมอย่างนี้แหละ โอ้ แพ้อีก โอเคเรากลับมาแล้ว จะผ่านไหมเนี่ย สงสัยต้อง ฟาร์มเงินสักแป๊บหนึ่ง กลับไปตอนฟาร์มเงินได้ ห้าแสนแล้วกัน สักห้าแสนก็คงจะ ได้อยู่แหละ ทุกคนเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตอนนั้นเราฟาร์มเงินได้ประมาณไปสองแสนนะตาแรกอะ แล้วพอเรากดเข้ามาดูว่าตัวไหนมันทำ damage เท่าไหร่บ้าง พอออกมามันขึ้นแบบเสียงจ่ายเงินแล้วมันก็เหลือเท่านี้เลย แบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะ เอ๊ะ หรือโดนป้อม ไม่แน่ใจนะ มือเลยยังไม่ได้แตะป้อมเลย เราก็ไปกันใหม่ โอเค เหมือนเดิม ห้าแสน เอ่อ ตอนนี้เราก็ได้ประมาณหกแสนนะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าเมื่อกี้ได้เงินมาเท่าไหร่ แปดหมื่นโห กำไรล้วนๆ กำไรล้วนๆ เราจะควรเพิ่มเป็นล้านหนึ่งดีไหม มันก็เก็บง่ายอยู่นะ สำหรับคนที่กำลังแขดขาดแคลนสำหรับคนที่กำลังขาดแคลนเงินอยู่ เศรษฐกิจเงินไม่พอเพียง โอเค เพิ่มอีก ห้าแสน ไม่ไม่ไม่ สี่แสน โอเค ตอนนี้เราก็เก็บเงินครบล้านหนึ่งแล้วนะ ด้วยความรวดเร็ว และนี่คือจำนวนเงินล่าสุดที่ได้มา เก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เดี๋ยวได้อันนี้อีกละ แอปอะไรดีนะ นี่อะไรเนี่ย อัพไปสองไหนนี่มีเท่าไหร่พันหนึ่งโอ้โห ฝั่งนี้เป็นไงบ้างเนี่ย โอเค ฝั่งนี้ก็ได้อยู่กันอยู่ อัปเกรดตัวอะไรดีไหมเนี่ย อัปเกรดป้อมเลยละกัน อุ้ย จะเวลสิบเจ็ดละ ขอตัดภาพไปตอนเวลสิบเจ็ดเลยละกัน อ่ะ ตอนนี้เราก็อัพเลเวลแล้ว เป็นเลเวลหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปัญหาทางด้านแร่อันนี้จะหายไป เมื่อคุณทำสิ่งนี้ ปัญหาเนี้ยมันจะหายไป โดยการแบ่งคนทำโกลห้าคน แล้วก็คนทำอันนี้แร่นี้ แร่อะไรนะ นั่นแหละ ให้แบ่งคนละห้าอัน แล้วมันก็จะได้ผลลัพธ์ คืออย่างนี้ พันหนึ่ง เยี่ยมสุดๆ ไอเทมไม่ค่อยมีอะไรเลย อืม อัพเป็น archer สักสี่ตัวแล้วกัน โอเค เงินหมดอีก ฟาร์มแป๊บหนึ่ง โอเค หนึ่งล้าน ลองไปสู้อันนี้ดูแล้วกัน ส่วน อันนี้เราขอเป็นล้มเลิกภารกิจแล้วกัน เพราะมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ เฮ้ย หรือจะไหว ลองอีกรอบหนึ่ง เผื่อจะทำได้นะ เฮ้ย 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 เหมือนการ เฮ้ย โบนัสโกจะหมด นี่ละนี่ละเดี๋ยวโบนัสโกจะหมด นี่เราก็ไม่ได้เงินอยู่แล้วนี่ ไม่อยู่แล้ว โอ้ย ขอเถอะ ขอชนะบ้างเถอะ เจแคสเซิลอย่าใจร้าย อย่าใจร้ายนะเจแคสเซิลเอ้ยพวกนี้ตีไป เออเออ เออ ได้สักที อัพเมือง อ๋อ โอเคและ ภารกิจ เอาธงอันนี้ของเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว คลิปหน้าจะทำอะไร รอดูได้เลย